สวัสดีค่ะ ชื่อปลายฝันปานเปลี่ยนนะคะ ชื่อเล่นชื่อปายค่ะ มาจากอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีค่ะ
ถ้าอย่างนั้นมาลุ้นนะครับจะได้แข่งกับใครวงล้อแจ้งเกิดมาได้เลยครับ ถ้าพร้อมแล้วก็หมุนเลยครับ น้องปลายฝันกับโคตรเลวในดวงใจครับ
จบแล้วนานแล้วแต่ฉันยังตั้งใจจำ ไม่ว่าสิ่งที่เธอเคยทำจะทำฉันใจสลายฉันรู้ฉันควรต้องลืมผู้ชายห่วยที่ทิ้งฉันไป แต่พอเอาเข้าจริงหัวใจ มันก็มีเหตุผลของมัน อย่างน้อยๆชีวิตช่วงหนึ่งมันก็เคยสวยแม้สุดท้ายมันจะแห้งสวยก็ช่างมันก็ช่างมันอย่างน้อยๆก็มีช่วงหนึ่งที่รักแต่ฉันแม้สุดท้ายจะออกสันดานนอกใจกันก็ช่างเธอไม่มีความจำเป็นใดๆที่ต้องลืมฉันจะจำเธอไว้เสมอ คนที่พาขึ้นสวรรค์และพานรกมาให้เจอคนอย่างเธอคือโคตรเลวในดวงใจ เรื่องดีๆก็ยังพอมีให้จำ เรื่องระยำไม่จำก็เยอะ หมดเวรหมดกรรม ระหว่างฉันกับเธอ ก็หวัง ว่าเธอจะมีชีวิตอยู่อีกนาน อย่างน้อยๆชีวิตช่วงหนึ่งมันก็เคยสวยแม้สุดท้ายมันจะแห้งสวยก็ช่างมันก็ช่างมันอย่างน้อยๆก็มีช่วงหนึ่งที่รักแต่ฉันแม้สุดท้ายจะออกสันดานนอกใจกันก็ช่างเธอไม่มีความจำเป็นใดๆที่ต้องลืมฉันจะจำเธอไว้เสมอ คนที่พาขึ้นสวรรค์และพานรกมาให้เจอคนอย่างเธอคือโคตรเลวในดวงใจ คนที่พาขึ้นสวรรค์และพานรกมาให้เจอคนอย่างเธอคือโคตรเลวในดวงใจ
โอ้โห ลองได้ดีนะคะเดี๋ยวฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการดีกว่าค่ะ
ปลายฝันพี่ตั๊กชอบหมดเลยนะแต่พี่ตั๊กมีความรู้สึกว่าไอ้ท่อนที่เป็นท่อนฮุกของมันน่ะอย่างน้อยๆชีวิตช่วงหนึ่งมันก็เคยสวยมันจะมีแบบมันจะไม่ค่อยแตะแม้แต่หลังโซโล่แล้วหนูมาร้องซ้ำอีกทีไอ้ท่อนเนี้ยมันก็ยังจะไม่แตะ
อย่างน้อยๆชีวิตช่วงหนึ่งมันก็เคยสวยแม้สุดท้ายมันจะยังสวยก็ช่างมันก็ช่างมัน อย่างน้อย
เพราะมันลมเดียวไงมันลมเดียวหนูอาจจะแบบว่าไหนจะต้องกักลมอีกอะไรมันก็เลยแบบอาจจะดันไม่ไม่ถึงอะไรเงี้ยแต่น้องนั้นโอเคนะน้องนั้นโอเคหมดเลยก็จะมีแค่ท่อนนี้แหละที่เป็นปัญหา
ไอ้ส่วนดีส่วนดีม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 ากกว่าเนาะจริงๆ
จ้ะ เออมันเยอะกว่า
จ้าจ้าส่วนดีอารมณ์เพลงดีส่วนดีดีดีหมดเลยครับเพราะว่าแต่เราต้องยอมจริงๆนะเพราะเพลงนี้คำมันเยอะคำมันเยอะมาตั้งแต่ก่อนที่จะมาฮุกเนี่ยฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่สูดลมเข้าไปเนี่ยเข้าใจเข้าใจในความเป็นเป็นนักร้องด้วยนะครับแล้วก็แต่ไอ้ส่วนที่เป็นแก้วเสียงที่ไอ้ตรงที่สุดเขาก็มีนะพี่ตั๊กเนาะไอ้ส่วนที่ดีๆอะครับก็มีแค่ตรงนี้แหละที่คุณตั๊กบอกไว้ครับ
ใช่อารมณ์เพลงดี
ครับส่วนเรื่องเพลงก็ก็ก็ยังไม่พูดอะเพราะว่าหนูเป็นนักร้องอยู่แล้วพูดถึงความน่ารักดีกว่า
ไม่แต่เท่าเลยเท่าเลย
หลุดหลุด หลุด ไม่ใช่มันลื่นมันลื่น
เห็นพอดี
คือหนูเนี่ย คือหนูร้องเพลงเออโอเคนะตามที่พี่เขาบอกแต่ว่าหนูเท่แล้วก็การร้องเพลงหนูเป็นนักร้องอยู่แล้วก็สไตล์มันก็ดูแล้วมันก็น่ารักดี
อือหือถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวงานนี้สนุกแน่ช่วงหน้าคุณมิ้นจะมาในเพลงลูกทุ่งอย่างเพลงใส่ว่าสิบอทิมกัน
และนี่คือ Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว
Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาวเปิดรับสมัครนักร้องเสียงดีทุกเพศทุกวัยและทุกแนวเพลงไม่ว่าจะเป็นลูกทุ่งสตริงเพื่อชีวิตเพลงฮิตหรือเพลงดังในอดีตจัดมาเลยส่งประวัติโดยย่อเพื่อแนะนำตัวและคลิปร้องเพลงมาทาง Facebook Masterkey ที วี สาม ติดตามรายละเอียดทาง Facebook หรือโทร ศูนย์ หก สาม เก้า แปด สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์
ใครถนัดแนวไหน มาเลยจุกกู้